สำบายดี น้องน้อย พาไอ้ไปกินข้าวได้
กินที่ใส่พานพระอุ้มวะ
ลองเบิ่งเนาะ
ป้าไปลองเบิ่ง
เขา เพราะว่าเห็นเพิ่นว่าเขาเปียกอยู่หลักซาวนี่ มีแต่บ่อนนี้แหละที่ว่าเงินบ่เฟ้อ
<laughs> ถ้วยหนึ่งห้าพัน <laughs> ประมาณนั้น
ห้าพันกีบ เอ้าแปลงร่างแล้วบัดนี้
แม่น
เออ โอ้ไกลบ่นี่
บ่ไกลใกล้ๆนี่แหละ
ออกแล้วออกแล้วออกแล้วเด้อ ทั้งสี่เล่มออกไปแล้ว คืออันนี้เท่าไหร่
ห้าพัน
ห้าพัน เศร้าเมื่อยกินกะแลมก่อนพี่น้องเอ้ยสวัสดีท่านผู้ชม พบกับบ่าวเตียงคำนากายเนาะเดี๋ยวขอกินกะแลมจัก คู่หนึงแล้วจังให้เด้อ ขอบใจเด้อผู้สาวน้อยที่จ่ายให้กิน เดี๋ยวพัก กินกะแลมสักครู่ ฮ้อนๆพี่น้องเลย เตรียมเดินทาง ไปเอ่อ คูณคำแต่ว่าตอนนี้ยังอยู่ ลักซาวอ่า บ้านหยัง บ้านนี่บ้านหยัง
บ้านน้ำที
โอ้บ้านน้ำที่เฮือได้ที่หนึ่งบ่ได้ไปเบิ่งช่วงเฮือบ่เมื่อกี้นี่
ได้
เพิ่นได้ที่ที่หยัง
ที่สอง
โอ้ได้ที่สองพุ่นน่ะ เก่งแท้ จอกเท่าไหร่อันน้อยๆนะ
สามพัน
เออ ขอบใจเด้อที่จ่ายให้อ้ายเด้อ <laughs> สาวน้อยเดี๋ยวจักหน่อยก่อน จ่ายเงินก่อนอันนี้เฮาห้าพันเนาะนี่เนาะ
แม่น
โอเค ไป บาท <laughs> ไอศครีมพี่น้องเอ้ย นี่คือเป็นบ้านน้ำที เมืองคำเกิดแขวงบริคำไซเนาะบ้านน้ำทีนี่จะมีอยู่ เอ่อหลักๆแล้วสองชนเผ่าเนาะ อ่าชนเผ่าลาวสูงกับชนเผ่าเม้ยเพิ่นอยู่โฮมกันเนาะแต่ว่าเขาเจ้าจะแบ่งโซนกันอยู่ คืออยู่จุดที่บ่าวเตียงคำยืนอยู่นี่เป็นอ่า คุ้มที่ชนเผ่าลาวสูงหรือว่าชนเผ่าม้งเพิ่นอาศัยอยู่เนาะแต่ว่า เว้าภาษาลาวรู้เรื่องหมดเพราะว่าเขาเจ้าอยู่ ในตัวเมืองเนาะไปเดี๋ยวเราออกเดินทางต่อเราจะไปพักอยู่อ่าน่าจะกินข้าวอยู่ ลักซาวเนาะอยู่แถวหนองป่องนี่แหละเดี๋ยวลองเบิ่งพี่น้องไปกินข้าวอยู่ห้างแล้วจังออกเดินทางไปคูนคำไปร่วมงานอ่าบุญช่วงเฮือบ่ฮู้ว่าบุญช่วงเฮือเพิ่นสิแล้วปะบ่าวเตียงคำหรือบ่ติดตามเบิ่งนำกันพี่น้องไป
ได้มาครั้งหนึ่ง ซาบซึ้งอยู่ในดวงใจ ดินแดนที่งามวิไลไผได้ไปเป็นตาสอน มาเห็นข้างหนึ่ง สุนค่าหนึ่ง
น้องปองฮอดหนองปองพี่น้องหลังจากที่เดินทางมาจากนากายแล้วมาแวะบ้านน้ำทีน้อยหนึ่งมื้อนี้อ่ามากินข้าวเที่ยงตอนนี้สิบสองโมงละมากินข้าวเที่ยงอยู่บ้านหนองปองพี่น้องแต่ว่าอ่าบ่าวเตียงคำมีน้องสาวคนหนึ่งที่อยากแนะนำให้
มันแสน
เอฟ ซี ได้รับรู้ได้รู้จักเพิ่นจักหน่อยหนึ่งเนาะบ่ฮู้ว่าอยู่เฮือนหรือบ่เนาะน้อยว้ายมาแล้วแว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 วสำบายดีน้องน้อยพาไอ้ไปกินข้าวได้
กินที่ใส่ห่านพระอุ้มวะ
ลองเบิ่งเนาะ
ป้าไปลองเบิ่ง
เขาเพราะว่าเห็นเพิ่นว่าเขาเปียกอยู่หลักซาวนี่มีแต่บ่อนนี้แหละที่ว่าเงินบ่เฟ้อ
<laughs> ถ้วยหนึ่งห้าพัน
ห้าพันกีบ
ประมาณนั้น
ห้าพันกีบบุ้ยบ่ฮอดบ่ฮอดสิบบาทซ้ำพี่น้องถ้วยหนึ่งอิ่มอยู่ว่าแหละ
อิ่มได้หลาย
ได้หลายอยู่เนาะเพิ่นขายมาโดนแล้วเนาะ
ได้หลายอิ่ม โดนแล้วถ้าเศร้าปีเลยติ
เดี๋ยวให้น้องน้อยแนะนำตัวแบบเต็มเวอร์ชั่นซะก่อนว่าชื่อน้อยแท้
เฮ้ยชื่อนิภาพรเด้อชื่อลินชื่อน้อย อายุสิบเอ็ดปี
ตอนนี้ทำงานอยู่ที่ไหน
อยู่บริษัทมินเติม
มินเติมโอเคพี่น้องนี่คืออ่าคือแม่แม่ของเพิ่นเป็นน้องสาวแม่เมียบ่าวเตียงคำอาสิเว้าจังไดว่าสับสนแหละ <laughs> คันสิว่าแล้วก็อ่าเมียอายเอิ้นเพิ่นว่า
แม่เฒ่า
เอออายต้องเอิ้นแม่เฒ่า
อืม
เอออันนี้เป็นน้องสาวคันสิว่าน้องเมียกับแม่นเพราะว่าไล่ตามเสื้อเนาะไล่ตามเสื้อเป็นลูกอ้ายลูกน้องหั้นนะเดี๋ยวให้น้องน้อยนิภาพรพาไปกินข้าวเปียกหานปลาอุ้มเนาะหานชื่อดังเลยในย่านนี้ใกล้ๆนี่พี่น้องใกล้ๆนี่แหละไปออกไปเลยเดี๋ยวไปกินเบิ้งพี่น้องจักแซ่บบ่แซ่บเด้บ่ฮู้แต่ว่าลองเบิ่งเพิ่นเว้าบ่แซ่บอยู่เพิ่นว่าซั่นเดี๋ยวเฮาไปแวะเบิ่งหานของเพิ่นเป็นหานที่อ่าน่าจะบ่หรูหราปานใดเพราะว่าสมกับราคาเลยพี่น้อง
ดังเลยนะ
ห้าพัน กีบแต่อิ่มท้องเดี๋ยวไปลองเบิ่งนำกันเอ้าแปลงร่างแล้วบัดนี้
ฮ้อนเสื้อแขนยาว
เออ โอ้ไก่บ่นี่
บ่ไกลใกล้ๆนี่นะ
เกอเกอ
เออเกอเกอ
เออ เพิ่นนี่เป็นชนเผ่าเม้ยพี่น้องเอ้ยสาวเม้ยนะสาวเม้ยนี่งามทุกคน โดยเฉพาะแม่นแดนนาวเพิ่นว่าแดนนาวสาวงาม <laughs> เมืองคำเกิดบ่ถึงคำกะแท้จริงฮะบ่เคยมาลักซาวจักเทื่อพี่น้อง แต่เมียหักไปเฮ็ดเวียกไปค้าขายอยู่นากายพุ่นบ่ถึงคำเห็นกับบ่ปล่อยบ่ปล่อย <laughs> บ่ปล่อยให้ลอยนวลต้องเอาให้ได้นะมื้อนี้ก็เลยมาแนะนำน้องสาวอีกคนหนึ่งอ่าเพื่อเพื่อว่า เอฟ ซี สนใจแล้วก็บางเทื่ออยากให้อ่าอยากให้มาถ่ายดูๆนะพี่น้องหานี่บ่
แม่นแล้ว
โอ้หานี้พี่น้องป้าอุ้มบ่ซื้อเพิ่นเดี๋ยวลองเบิ่งร้านข้าวเปียกสำบายดี เคยนากายมา มาขอกินข้าวเปียกแซ่บชื่อดังประจำหลักซาว
ข้าวเปียกแล้วหมดแล้ว
เออเบิดแล้ว
<laughs> หมดเส้น
ยังหยังแน่
บ่มีแล้วละหมดเส้นละ
แท้
โอ้
มาซาโพด
มาช้าเห็นบ่พี่น้องบ่เหลือจักหน่อยเลย
หมดแล้ว
โอ้อยากซีมก็บ่ได้ซีมอยากกินก็บ่ได้กิน
ตุยเนาะมาเต็ม
อ่า ปกติถ้วยจักพันในก็ขายนี่
ห้าพันสิบพัน
ห้าพันกับสิบพัน
อืม
ห้าพันนี่ซ้ำไหนซ้ำซ้ำนี้นี่จักพันนี่
สิบ
โอ้สิบพันพี่น้อง
กินจนบ่หมด
โอ้ยสิบพันมึงคันสิบพันได้ยังซ้ำหันเดี๋ยวเฮาไปกินสายบาทนี่หือ
นั่นแหละบ่ฮู้แนะนำแล้วฮู้แต่หานี่แหละ
มีแต่ไปหานเฝอพุ่น
เท่าไหร่
ไปหานเฝอหานเฝอเงินเฟ้อบาดนี้อ่าตอนนี้เขาเปียกเงินบ่เฟ้อเออเนาะเดี๋ยวจังใดก็เฮาสิไปกิน ไปหาเรากินเบิดแล้ว
เบิดแล้ว
เบิดเส้นแล้ว <laughs> เบิดบ่ได้กินมาช้าบ่ได้กินมากายเวลาเพียงชั่วโมงเดียว ปกติเบิดจักโมง
ยังไงกับมาซื้อ
บ่ปกตินี่จักโมงเบิด
เจ็ดโมง
ป้าเจ็ดโมงแลง
เออ
อ่ามื้อนี้คือเบิดไวแท้
เออเมื่อเรามาก็ซื้อเด้
เออเขาซื้อพิเศษ โอ้ตื้มอีกก็บ่ได้ <laughs> หมดแล้วหมดเลยไปนิพาพรสิพาไอ้ไปกินอยู่ไสบัดนี้
จ้ะ
ลองเบิ่งเนาะ
ไปไปลอง
ลองเบิ่งปุ๊ไปอุ่นบัดนี้ แล้วหิว <laughs> ทอดไข่กิน ไปเฮียนจบมาจากไส
เวียดนาม
เวียดนามไปจักปี
สี่ปี
สี่ปี ได้ภาษาเวียดแนวใดแน่
บ่ได้หยังเลย
<laughs> ພາສາໄທບໍ່ໄດ້ໄປຮຽນກໍຮູ້
เนอเบิ่ง
ແຕ່ວ່າ ພາສາຫວຽດໄປຮຽນສີ່ປີນີ້ກໍພໍໄດ້ຢູ່ ເອີ ພໍໄດ້ຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປຮຽນຢູ່ແຂວງໃດກໍຢູ່ຫວຽດນາມ
ถ่ายเงียน
ຖາຍງວນ
ไกลฮานอยขึ้นไป
อ๋อ ພາກເໜືອ
แม่น ไกลฮานอยไปแปดสิบหลัก
ອ່າ ຢູ່ຫັ້ນມັນມີຈຸດໃດງາມໆເດ້
มี เขาเจ้าปลูกชานะ แขวงนั้นน่ะ
ເອີ
แล้วก็ภูเขาอิหยังนี่แหละ น้ำคัก มีเขามีหยัง
ແບບ ວິວວິວງາມຢູ່ເນາະ
เขาเจ้า แม่น
ວິວງາມຢູ່ ໄປຈັ່ງໃດກໍຕ້ອງກິນເຂົ້າໃຫ້ໄດ້ມື້ນີ້ ນ້ອງນ້ອຍກິນເຂົ້າລະ
กินแล้ว
ກິນຮຽບຮ້ອຍ ວ້າຍ ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ກັນລອງຊິມເບິ່ງຊ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍ
หมดปะ
ອ່ະ
มาช้าโพด
ໝົດ ປະແລ້ວ ໝົດປະ ກໍບໍ່ເປັນຫຍັງ ດຽວເຮົາ
ไว้โอกาส
ບ່າວຕຽງ ອອກໄປກິນຢູ່ພຸ້ນ ເພາະວ່າຈະໄດ້ອອກເດີນທາງ ກໍຝາກນ້ອງນ້ອຍນິພາພອນນຳພີ່ນ້ອງ ຖ້າ ເອັຟ ຊີ ອ່າ ຫາກ ອ່າ ໃຫ້ຄວາມສົນໃຈໃນຄລິບຂອງນ້ອງ ດຽວບ່າວຕຽງຄຳຈະກັບມາເພື່ອນຳສະເໜີວິຖີຊີວິດຂອງນ້ອງ ອາດຈະມາຊື້ ອ່າ ໄປເລາະຕະຫຼາດ ມາຊື້ແນວຢູ່ແນວກິນ ມາແຕ່ງກິນຢູ່ເຮືອນເຮົາກໍມີເນາະ ເຮັດງານນີ້ທຸກວັນຫວາ ໄປທຸກມື້
ไปวันจันทร์หาวันเสาร์
ວັນຈັນວັນເສົາພັກແຕ່ວັນອາທິດ
แม่นแล้ว
ໂອ້ ເປັນບັນຊີໃຫ້ເພິ່ນ ສຸດຍອດພີ່ນ້ອງ ຝາກຕິດຕາມນ້ອງນ້ອຍນິພາພອນເດີ ຖ້າອອກຄລິບບ່າວຕຽງຫຼາຍໆເທື່ອ ບາງບາງທີອາດຈະໄດ້ອ່າເປັນຢູທູບເບີກໍມີໄດ້ເນາະ
เนาะ
ອ່າ ລອງເບິ່ງລອງເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ອ່າ ດຽວຈະກັບມາໃໝ່ ມາເອົາ ອ່າ ຄວາມສວຍ ຄວາມໃສ ຄວາມງົດງາມຂອງນ້ອງນ້ອຍ ໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມໄດ້ເບິ່ງອີກ ຍັງໂສດເດີພີ່ນ້ອງເດີ
แม่นแล้วโสด
ບໍ່ ທັນໄດ້ມີແຟນ ພ້ອມທີ່ຈະຮັບແອັດ ອ່າ
นะ
ອ່າ ພ້ອມທີ່ຈະຮັບແອັດພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຼືວ່າຂອງຝາກຂອງຕ້ອນເນາະ ພ້ອມທີ່ຈະຮັບ ດຽວອ້າຍອອກໄປກ່ອນເດີບັດນີ້ເດີ ซันเดอร์
โอเค
ຂອບໃຈຫຼ າຍໆ ຂອບໃຈ
บ๊ายบายฝากติดตามด้วยเด้อ
ໂດຍ ໄປພີ່ນ້ອງ ດຽວເຮົາອອກເດີນທາງໄປຕໍ່ ເພາະວ່າຢາກກິນເຂົ້າປຽກກໍຄືບໍ່ໄດ້ກິນລະ ດຽວເຮົາອອກເດີນທາງໄປກິນຢູ່ຕໍ່ໜ້າເລີຍ ອ່າ ດຽວຈັ່ງໃດກໍຝາກຕິດຕາມຜົນງານນ້ອງນ້ອຍນິພາພອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ດຽວເຮົາອອກເດີນທາງໄປເລີຍ.
ไปพี่น้องไกลสิฮอดหน้าหินและหลังจากที่เดินทางออกมาจากหลักซาวเมืองคำเกิดเนาะพี่น้องเนาะจุดนี้ก็น่าจะเป็นจุดที่ถูกกระทบจากพายุในช่วงฤดูฝนเนาะพี่น้อง ตอนที่ภูภูเจื่อนหลายๆเนาะประมาณนี้ โอ้โหยอดตัวรถเก๋งก็ยังไปยากอยู่โอ้เส้นทางพี่น้องเอ้ยเส้นทางเดินทางไปหน้าหินหรือว่าไปเมืองคูณคำเนาะจากหลักซาวเมืองคำเกิดไปเดี๋ยวเราไปร่วมงานเอ่อบุญแข่งเรือออกพรรษาแล้วแต่เพิ่นก็ยังจัดอยู่พี่น้องไปติดตามการเดินทางไปกับเตียงคำนากายพี่น้อง ຮອດແລ້ວเนาะพี่น้อง นี่ก็จะเป็นจุดปล่อยเรืออ่าของงานบุญแข่งเรือ ประจำปีอยู่ที่เมืองคูนคำบ้านคูนคำบ้านน้ำสนาม เดี๋ยวว่าจะคำจะเอาบรรยากาศการปล่อยเรือของเพื่อนให้เบิ่งพี่น้อง เพิ่นจะปล่อยจักลำรอบนี้เนาะหรือว่าเพิ่นแข่งอยู่ในคลองน้ำเลยพี่น้องเลยออกแล้วออกแล้วออกแล้วเด้อทั้งสี่เล่มออกไปแล้ว <laughs> เอารอเบิ่งพี่น้องผู้ใดสิผู้ใดสิเข้าทุนก่อนเนาะพี่น้องเนาะอ่ะกล่องส้มกล่องเสียกะแต่ว่ามีสีสันขึ้นพี่น้องเลยนี่คือสีสันการปล่อยเรือของพี่น้องบ้านน้ำสนามอ่าเมืองคูนคำแขวงคำม่วนพี่น้อง นี่คือบรรยากาศการอ่าลิ้นเรือหรือว่าแข่งเรือเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่จะคำจะไปผามไส้พี่น้องเลยเพราะว่ามีหมู่อยู่ที่ผามไส้อยู่จุดตัดสินของเรือพอแหละเดี๋ยวติดตามเบิ่งกันบรรยากาศม่วนพี่น้องเสียงเซลโอ้ยเสียงเสียงเสียเฮดังลั่นเลยพี่น้องเลยเพื่อสิได้ออกเนาะกะความยากความง่ายต่างกันน้ำนี่มันก็ไหลแห้งเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเลาะเบิ่งงานบุญช่วงเฮือประจำปีของพี่น้องเมืองคูนคำนำการไป นี่ก็จะเป็นบรรดาทีมเรือเนาะที่เพิ่นนำเรือตัวเองมาแข่งก็น่าจะยังแต่เรือที่ยังได้เข้ารอบอยู่พี่น้อง ที่ยังอยู่ทีมใดที่ตกรอบก็พากันกลับแน่ก็มีละเนาะเห็นเพิ่นเอาเรือเมื่อก็มีจุดนี้จะเป็นจุดที่เพิ่นให้ขี่โตช้างพี่น้องเดี๋ยวเราไปเบิ่งบรรยากาศการขี่โตช้างเออสีพายบ้านไหนนี่
คุณมานี
บ้านอยู่เมืองเขาเลยบ่อยู่เมืองคุณคำนี่เลยหรอ
บัวเดียว
บวกกัน
โดย
เข้ารอบละ
ตก
ตกแล้ว
โดย
อ้าวปีหน้าสู้ไหมเออสู้ไหมสู้ไหมไปพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศการเที่ยวบุญอยู่เมืองคูนคำพี่น้องเอ้ยนี่ก็จะมีพ่อแม่กับพาเด็กๆมาขี่ตัวช้างอืมเพิ่นว่าว่าถ้าผู้ใดหากได้รอดกองช้างนี่ จะได้ความโชคดีได้พี่น้อง <laughs> ปบเบิด <laughs> เออ <laughs> บรรยากาศการเที่ยวงานบุญประเพณีบรรยากาศพี่น้องเอ้ยกะเพิ่นกะเอาช้างมาบริการให้คนได้นั่ง ได้นั่งลิ้นเนาะบ่เตียงคำก็ยังบ่ทันได้เคยขี่ช้างจักเทื่อพี่น้อง เดี๋ยวเฮาเลาะเบิ่งบุญเบิ่งงานนี้ก่อน ว่าอยู่ในงานมีกิจกรรมหยังแน่ก็เดี๋ยวลองเบิ่งนำกันนะพี่น้องเนาะบุญบ้านอ่าบุญประจำปีอยู่ที่เมืองคูนคำไปพี่น้อง เดี๋ยวเฮาจะเลาะไปหาหมู่อยู่ผามไส้พี่น้องเอ้ยเพราะว่ายังนัดนัดกับทีมงานไว้ไปมามื้อนี้ก็บ่ได้มาคนเดียว มากับน้องทรายสำบายดี น้องซุกเนาะนี่ก็ถือว่าได้ออกเที่ยวนำกันมาเข้ามาห่มพี่เข้ามาห่มมาออกเที่ยวนำกันพี่น้องเพราะว่าแผนของพวกเรายังไปอีกหลายจุดมื้อนี้มาแวะลิ้นบุญซะก่อนเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันบุญตอนนี้กำลังเฮ็ดช่อง YouTube เนาะ
ได้
เดี๋ยวบ่จะข้ามขึ้นให้พี่น้องเอ้ยเข้าไปติดตามผลงานของเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นก็จะได้อ่ามาสร้างความบันเทิงให้กับพี่กับน้องอยู่ในโลกออนไลน์ ไปพี่น้องหลังจากที่ไปเบิ่งเพิ่นอ่าขี่ช้างเนาะเดี๋ยวเราจะเข้าไปหาหมู่บ่าวเตียงคำอยู่ผามไส้พี่น้องเอ้ยโอ้สุดยอดบ่อนปล่อยน้ำโอ้เป็นตาย้านแฮงบรรยากาศพี่น้อง
ด่วนด่วนด่วนทีมงานคุณเงินแพ็คที่สามเลยว่าสั่นใครสิขึ้นมาประกอบส่วนเอาเพิ่มอีกแพ็คหนึ่งนะ
เอาไว้ช่วยกันไปด้วย
ห้องแซมนะห้องแซมเช่นเดียวกับเฮือใหญ่ทางเฮือน้อยเฮือใหญ่เป็นเส้นปีเก้คลองปีนี้อ่าของอันดับสองอ่าขวัญใจปูกันอ่าบ้านนาเหนือได้แชมป์ไปครองจังหวัดเฮือน้อยนะจังหวัดเฮือน้อยโอ้เส้นใจเข้ากันถือว่าปีนี้ได้แชมป์ไปครองอ่าบริษัทปีเก้ได้ห้องอ่าได้ห้องแชมป์มาตรฐานเนาะอ่าได้ห้องแชมป์หวังว่าปีหน้าอ่าคงจะอ่ามาสั่งสีสันบรรยากาศอยู่ริมฝั่งอ่าอ่างน้ำของพวกเรานะคะเรือสองลำกินกันบ่ขาดเรือสองลำกินกันบ่ขาดพี่น้องระหว่างบริษัทปีเก้เมชั่นสูงคู่ขี้สูสีแล้วก็เรื่องก็ประมาณสอง อ่าแต่ว่ากับบ่เสียใจไว้ได้ห้องห้องแชมป์อ่าอูสุขใจอ่าได้อันดับที่หนึ่งได้แชมป์ไปครองอ่าตอนนี้มาเป็นซิงอ่าซิงแชมป์ประเภทเรือน้อยบาทนี้
นัดแล้วบ่มาอยู่ใส่หน้าผู้บ่าวของน้องยืนฟังโศกซอคอยอายคนลืมสัญญาที่ครัวทาลาน้องมานั่งตั้งหลายเวลาคอยน้องให้ยืนคอยท่าบ่เห็นอายมาพลังนี้เลยถ้านาต้องมาตามสัญญาเด้อพ่อทุนหัวอย่าลงเมามัวเพื่อกลัวกับหญิงที่อื่นโพสีทาลังน้องสั่งอาหารทุกคืนแสนกำคืนสะอื้นหัวใจสิวายที่หานสบายดีน้องนี้สุดเศร้าเงาหอยนัดน้องมาคอยคอยอายก็มิดจีลีแต่แล้วว่าอายบ่ใส่ใจกับสัญญาที่มีนัดใครมาคอยที่นี้โอ้คนดีอายลืมสัญญาบ่นัดอีกแล้วจงเอาสัญญาคืนไปคิดมามันเจ็บในในหัวใจของน้องเป็นแผลเป็นจังใดวะยอดที่ว่าตัวน้องคักแท้ปล่อยให้ใจน้องเป็นแผลอายบ่มาแลพลังนี้เลย ที่หานสบายดีน้องนี้สุดเศร้าเงางอย นัดน้องมาคอย คอยอายก็มิดจีลี แต่แล้วว่าอายก็ใส่ใจ กับสัญญาที่มี นัดให้มาคอยที่นี้โอ้คนดีอายลืมสัญญา โอ้นัดอีกแล้วจงเอาสัญญาคืนไป คิดมามันเจ็บในใน หัวใจของน้องเป็นแผล เป็นจังใดวะ ยอดสิว่าตัวน้องคักแท้ ปล่อยให้ใจน้องเป็นแผล อายบ่มาแลถ้าหลังนี้เลย